แล้วก็เราควรวางท่าทีในสังคมที่
อ่า
มีระบบเศรษฐกิจเป็นทุนนิยมซึ่งมันเป็นมหภาคมากเราคงไม่มีอำนาจแรงอะไรที่จะไปเปลี่ยนมันได้เนี่ยเราจะวางท่าทียังไงดี
ครับ ครับ ก็อันนี้ก็มีคำถามหลายตอน ตอนแรกก็ว่าด้วยหลักการนะสองก็ว่าโดยวิธีปฏิบัติตนวางตนดำเนินชีวิตในท่ามกลางสภาพอย่างนี้ นี้ว่าด้วยหลักการเนี่ยนะ ก็เราก็ต้องยอมรับความจริงคือมองถึงระบบเหตุปัจจัย ว่าฝรั่งใช้โดยเฉพาะอเมริกันเนี่ย ใช้ competition หรือการแข่งขันนี่เป็นหัวใจของการสร้างความเจริญ แล้วก็โดยเฉพาะในระบบทุนนิยมแล้วก็เป็น individualism ด้วยนะก็มันก็เข้าเต็มที่เลย individualism ก็เป็นเรื่องย้ำเรื่อง competition การแข่งขัน ทีนี้การแข่งขันนั้น ไม่ใช่ไม่มีแง่ดี คือสิ่งที่ร้ายมันก็มีประโยชน์ใช่ไหม การแข่งขันนี่มันเป็นตัวบีบบังคับให้คนต้องดิ้นรนขวนขวาย ถูกไหม นะถ้าแกไม่ดิ้นรนแกไม่ขวนขวายแกไม่เพียรพยายามแกตายว่างั้นนะแกถูกทอดทิ้งอยู่เบื้องหลังแล้วไม่มีใครช่วยไอ้ลัทธิแข่งขันเนี่ย มันต้องมากับลัทธิตัวใครตัวมัน ยิ่งหาผู้ช่วยเหลือไม่ได้นะ มันก็ยิ่งต้องเร่งรัดตัวเอง เนอะถ้าคุณไม่เร่งรัดตัวเองไม่เพียรพยายามคุณตายนะแล้วไม่มีใครมาช่วย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในเมืองอเมริกาในเมืองฝรั่งเนี่ยมันจะเน้นลัทธิตัวใครตัวมัน แล้วก็คนจะไม่ค่อยมีน้ำใจเราจะพูดกันอย่างนี้เรื่อยตรงข้ามกับสังคมไทย นี้ ก็ลัทธิแข่งขันก็มีประโยชน์ในแง่มาเป็นตัวเร่ง ให้คน เพียรพยายาม ดิ้นรนขวนขวาย ไม่อยู่นิ่งเฉยเกียจคร้านไม่ได้ใช่ไหมทั้งๆที่ใจมันอยากเกียจคร้านก็เกียจคร้านไม่ได้โดยความจำเป็น มันเป็นความขยันโดยความจำเป็น แต่ว่าเข้าหลักหนึ่งก็มันคล้ายๆความไม่ประมาท หลักพุทธศาสนาสำคัญนี่ให้ไม่ประมาทใช่ไหม เออเราจะโมนิ่งนอนใจยังไม่ได้มีอะไรต้องทำควรทำต้องเร่งทำอย่าปล่อยอย่าผัดเพี้ยน เฉยชาไม่ได้ ของเขามันมาบรรจบกับไอ้หลักพุทธศาสนาตรงนี้ก็คือว่าไอ้ตัว competition เนี่ยมันทำให้คน ไม่ประมาทประมาทไม่ได้ แต่มันไม่ใช่ความไม่ประมาทที่แท้ มันไม่ใช่ความไม่ประมาทที่เกิดจากสติปัญญา แต่มันเกิดจากแรงบีบคั้น อันนี้ ถ้าเราเอาแค่ผลว่าทำให้เกิดความเพียรพยายามดิ้นรนแล้วก็ ทำอะไรกันใหญ่เนี่ยนะในแง่นี้ผลนี้เราต้องการก็ได้ไป แต่ว่าผลนี้ไม่ปลอดภัย เพราะว่า มันมุ่งแต่เอาตัวเองใช่ไหม คือมันมุ่งเพื่อตัวเองเท่านั้นใครจะเป็นไงก็ช่างมัน เพราะฉะนั้นลัทธินี้ ในขั้นพื้นฐานจะทำให้คนเนี่ยคิด นอกจากแข่งแย่งเบียดเบียนกันแล้วก็จะขัดขากัน เอาเปรียบกัน หาทางที่จะขัดขาคนอื่น แล้วก็ เอาเปรียบเมื่อได้เปรียบก็จะเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นในลัทธินี้ เมื่อพัฒนามาเนี่ยฝรั่งก็จะต้องพัฒนากติกา กติกาจะต้องมากในระบบสังคมแบบนี้ เพื่อจะให้คนที่แข่งขันกันเนี่ยซึ่งแต่ละคนเนี่ยเอาแต่ตัว สนองความเห็นแก่ตัวนั่นเองนะตัวใครตัวมันเนี่ยจะต้องไม่ละเมิดกัน ก็สร้างกติกาขึ้นมาแล้วต้องใช้กติกานี้ให้เคร่งครัด เพราะฉะนั้นสังคมแบบนี้อยู่ได้ด้วยกติกา สังคมแบบนี้เราจะเห็นว่าเมื่อเป็นประชาธิปไตย ก็มาเข้าหลักที่ว่า rule of law นะที่เขาแปลว่านิติรัฐ ก็อยู่ด้วยกติกานั่นแหละว่างั้นกฎหมายเป็นใหญ่แล้วต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างได้ผลด้วยนะ นั้นเนี่ยอยู่ได้ด้วยอันนี้แต่ว่า มันมีทางไม่ปลอดภัยเยอะเลยใช่ไหมเพราะแต่ละคนเอาแต่ตัวนี่เมื่อตัวจะได้ ก็เรียกว่าแสวงหาทางไปเมื่อกติกามันขัดข้องทำไม่ได้ก็เว้นไปแต่ก็คาก็หาทางไปแล้วโดยจิตใจไม่ได้คำนึงถึงผู้อื่นนี่ นะเมื่อจิตใจไม่มีน้ำใจไม่คำนึงถึงผู้อื่นมันก็อย่างไปเบียดเบียนธรรมชาติเบียดเบียนอะไรมันก็ไม่คำนึงแล้วแต่ แล้วเบียดเบียนว่า สังคมอื่นเพื่อนมนุษย์อื่นนี่จะเป็นยังไงค้าขายสินค้าได้อะไรต่างๆล่อลวงหลอกมันยังไงก็แล้วแต่ให้มันซื้อให้มันบริโภคเข้าไปยั่วให้มันมัวเมาก็ยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ยนะให้มันได้มากขึ้นมา แล้วต่อมาไอ้จิตใจของคนที่แข่งขันกันเองมันก็เครียด นะ มันก็ระแวงกันนะจิตใจอยู่ด้วยกันก็ไม่มีความสุข ระหว่างกันก็ไม่มีความสุข และตัวเองก็เครียดมีความระแวงระวังสูงนะแล้วก็หวาดกลัวหวาดกลัวเช่นหวาดกลัวคนอื่นจะล้ำหน้าไปหรือเปล่าอะไรเป็นต้นอู้วุ่นวายไปหมดเลย เนี่ย เราก็มาดูว่าในระบบเนี้ย มันมีข้อ ดีอยู่หน่อยคงที่ว่าทำให้ไม่ประมาทแต่เป็นไม่ประมาทเทียม อันนี้เรามาดูสังคมแบบของเราบ้าง ถ้าเรา ให้คนไม่แข่งขัน และถ้าเขาเกิดอยู่สบายเนี่ย สำหรับมนุษย์ปุถุชน ตัณหามันก็จะเข้ามาครอบงำ ก็คือการหาความสุขสบายจากการเสพบำรุงบำเรอ แล้วไม่มีอะไรตัวบีบคั้น เลยกลายเป็นประมาทไป เพราะนั้นสังคมแบบของเราเนี่ยนะ ถ้ายิ่งมีน้ำใจจะคอยช่วยเหลือด้วย เอาละสิทีนี้ นึกขึ้นมาเออเราเป็นไรนะถ้าเราจนลงไปเราขาดแคลนไม่มีเงินใช้ไม่เป็นไร นะไปหาลุงหาป้าคนนั้นไปหาเพื่อนคนนี้หยิบยืมได้มันมองหาช่องทางที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนกันใช่ไหมมันพึ่งพาอาศัยน้ำใจคนอื่นได้มันก็เลยทำให้ประมาท นะไม่มีตัวบีบคั้นให้เร่งรัดตัวเอง นั้นสังคมแบบนี้ ถ้าคนพัฒนาไม่พอก็แย่ จะทำให้ล้าหลังแล้วก็เกียจคร้านเฉยชาและประมาทก็ กลายเป็นว่าเสียหลักไม่ปฏิบัติตามพุทธศาสนา เนี่ยปัญหามันอยู่เนี่ย ทีนี้ทำไงเราจะมีระบบเศรษฐกิจที่ ทำให้มนุษย์เนี่ย โดยไม่ต้องมาใช้วิธีการทางสังคมที่แข่งขัน เอาตัวใครตัวมันแล้วมาบีบคั้น แต่ให้เขาเนี่ยรู้จักมีสติปัญญาแล้ว สามารถมีความเพียรพยายามเห็นอะไรควรทำก็ทำโดยไม่ผัดเพี้ยนไม่เฉยชาอย่างที่ว่าได้ ไม่ประมาทนั่นเองนะทำไงจะให้ไม่ประมาทโดยไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกมาบีบคั้น แต่ให้ไม่ประมาทด้วยสติปัญญาของตนเอง นะแล้วเขาก็จะไม่มัวมาพึ่งพาคอยหวังพึ่งคนโน้นคนนี้อยู่ แล้วก็ไม่ทะเลถลายอย่างที่ว่าหนักเขาก็ไปเอาเข้าศาสนาฮินดูไปขออ้อนวอนเทวดาไปเลยใช่ไหมเนี่ย สังคมนี้เราก็ต้องรู้ตัวว่าจุดอ่อนมันเป็นยังไงนี่ หลักเศรษฐกิจของพุทธศาสนาก็คือต้องแก้ไขพวกนี้ให้ได้ก็คืออันหนึ่งก็ในแง่ของความไม่ประมาทก็ต้องให้คนเนี่ยสามารถมีความไม่ประมาทด้วยสติปัญญาเมื่อรู้ว่าอะไร เป็นไปเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาชีวิตของตัวเป็นไปเพื่อการสร้างสรรค์สังคมที่ดีซึ่งจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เราเองได้ มีชีวิตที่ดีและก็พัฒนาตนได้ดีด้วยเพราะว่าเมื่อสังคมดีก็จะเป็นสภาพแวดล้อมที่ เราพร้อมที่จะพัฒนาตนได้ พัฒนาชีวิตของตัวเองชีวิตของเราก็สามารถจะอยู่ดี เราก็จะต้อง หนึ่งก็พัฒนาชีวิตของตัวเองไปด้วย สองก็พยายาม เอื้อเฟื้อช่วยเหลือเกื้อกูลแก่เพื่อนมนุษย์และช่วยกันสร้างสรรค์สังคมนี้ นะนี่ทั้งสองอย่างนี้ต้องไม่ประมาท แล้วทำไงจะให้ไม่ประมาท เราก็ หลักการพื้นฐานของเศรษฐกิจก็เคยพูดแล้วตั้งแต่วันบวชเราบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ย สิ่งเสพบริโภคเป็นต้นเนี่ยเป็นปัจจัย อ่าอย่างพระเรียกว่าเป็นนิสัยเป็นสิ่งเกื้อหนุนเราต้องอาศัยมัน แต่เราไม่ใช่หยุดแค่นั้นมันไม่ใช่เป็นจุดหมาย นะเศรษฐกิจไม่ใช่เป็นจุดหมายสิ่งเสพบริโภคความพรั่งพร้อมทางวัตถุไม่ใช่จุดหมายนะ แต่มันเป็นปัจจัย เป็นสิ่งจำเป็นเกื้อหนุนเราไม่มีมันเราอยู่ไม่ได้แต่เราไม่จบเท่านี้ไม่ใช่ว่าที่เราแข่งขัน เราเพียรพยายามกระทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจะได้มีวัตถุเสพบริโภคพรั่งพร้อมบริบูรณ์พอเรามีพรั่งพร้อมบริบูรณ์แล้วเราเสพบริโภคเต็มที่เราก็มีความสุขไม่ใช่อย่างนั้น แต่พวกนี้ปัจจุบันแล้วที่เศรษฐกิจมันจะกลายเป็นว่าเอาสิ่งเสพบริโภคนี้เป็นจุดหมายใช่ไหมหวังความพรั่งพร้อมในเศรษฐกิจนึกว่าแค่นี้ก็ จบสังคมนี้ก็สุขสบายแต่พุทธศาสนามองว่าเราจำเป็นต้องสร้างความพรั่งพร้อมทางเศรษฐกิจ ที่เรียกว่าให้พอเพียง แต่ว่าความพอเพียงไม่ใช่แค่พอเป็นอยู่แต่พอเพียงที่จะเป็นปัจจัย นี่ตามหลักของเรานะ อ้าวเรา เป็นปัจจัยอะไรเราต้องการอะไรจุดหมายชีวิตของเรานี่เมื่อกี้เราพูดถึงประโยชน์แล้วนะเราจะต้องพัฒนาชีวิตของเราเราต้องพัฒนาสังคมของเราโอ้จุดหมายของเราไปเยอะ การที่เราจะเจริญในเรื่องของ การพัฒนาคุณสมบัติ ในชีวิตของเราทั้งทักษะทั้งกายวาจาทั้งจิตใจทั้งปัญญาเนี่ยเราต้องอาศัยอาหารการกินปัจจัยสี่เราต้องอาศัยมันเพราะฉะนั้น เรายังมีทางเดินข้างหน้าแต่เราต้องอาศัยมันเพราะฉะนั้นสร้าง วัตถุเศรษฐกิจเนี่ยให้เพียงพอที่จะมาเป็นปัจจัยให้เราอาศัยก้าวต่อไปในการพัฒนาอรรถประโยชน์ที่แท้ขึ้นไป นี่ก็คือเศรษฐกิจแนวพุทธถูกไหม ก็ในขั้นแรกเราก็มองว่า เศรษฐกิจนี่ เราได้ บริโภค เพื่อให้เกิดอะไรขึ้นมา ประโยชน์ที่แท้ของชีวิตเช่นเรากินอาหาร เราไม่ได้กินเพียงว่า เราชอบใจ อาหารนี้แล้วเรากินเราได้สนองความชอบใจก็พอใจว่าอร่อย มีความสุขจบใช่ไหมนี่หน้าที่เศรษฐกิจปัจจุบันคล้ายๆอย่างนั้น แต่โดยทางพุทธศาสนาบอกว่าอ้าวไอ้อาหารนี่เรากินเพื่ออะไรอ๋อกินที่แท้เพื่อให้ร่างกายอยู่ดีใช่ไหมแล้วจะเอาร่างกายนี้ไปใช้ประโยชน์ดำเนินชีวิตที่ดีทำการสร้างสรรค์ศึกษาอะไรเป็นต้นเพราะฉะนั้นเวลาเราบริโภคนี่ การบริโภคนี่สนองความต้องการเราต้องการสิ่งที่เรียกเรียกภาษาปัจจุบันว่าคุณภาพชีวิต ไม่ใช่แค่ว่าได้เสพอร่อย นะได้เกิดความพอใจได้ได้เสพมีความสุขอร่อยแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าได้ทำให้เกิดคุณภาพชีวิตทำให้ร่างกายของเราได้รับอาหารมาที่จะเป็นอยู่ดี พ้นจากโรคภัยนะแล้วก็มีกำลังแข็งแรงสุขภาพไหมเพราะนั้นเราก็บริโภคเพื่อสนองความต้องการคุณภาพชีวิตนะ ของเขาว่าได้สนองความต้องการให้เกิดความพอใจไม่รู้พอใจอะไรพอใจว่าอร่อยจบ ของเราว่าพอใจว่าเออเราต้องการคุณภาพชีวิตมันทำให้เกิดคุณภาพชีวิต และคุณภาพชีวิตอันนี้ก็คือตัวปัจจัยต่อไปที่เราจะได้เอาร่างกายนี้ไปใช้ พัฒนาสร้างสรรค์เพื่อเข้าถึงอรรถประโยชน์ที่สูงขึ้นไปเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจแบบนี้ก็คือเศรษฐกิจในความหมายว่าเป็นปัจจัยใช่ไหม แล้วก็ มันก็จะโยงไปหาระบบที่เรียกว่าองค์รวม ถ้าเป็นเศรษฐกิจแบบตะวันตกเนี่ยมันจะเป็นแบบแยกส่วนได้ง่ายเป็นเขาเรียกว่า reductionist ก็คือแยกส่วน เพราะว่ามันจบในตัว ว่าให้มีสิ่งเสพบริโภคพรั่งพร้อมจบ <laughs> เป็นจุดหมายของพุทธศาสนานี่เมื่อมันเป็นปัจจัย เราสร้างความพรั่งพร้อมทางเศรษฐกิจมีอาหารการกินมีอะไรต่ออะไรพร้อม ก็มันเป็นปัจจัยพอเพียงที่จะทำให้เราพัฒนาชีวิตพัฒนาสังคมไอ้เศรษฐกิจมันก็เลยไม่แยกจาก เรื่องของ รัฐศาสตร์นิติศาสตร์สังคมศาสตร์แยกไม่ได้ก็เป็นระบบองค์รวมในตัวถูกไหมเพราะอยู่ในระบบเหตุปัจจัยมันเป็นปัจจัยด้วยเอาละตอนนี้เราก็แยกได้แล้วว่าเศรษฐกิจนี้เป็นปัจจัยใช่ไหม แล้วก็จะต้องใช้วิธีการที่ทำให้คนเนี่ยต้องมีความไม่ประมาทในการที่จะพัฒนาให้เกิดอรรถประโยชน์แก่ชีวิตและแก่สังคมขึ้นมาทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น แล้วก็พร้อมกันนั้นในการที่เราพัฒนาไปเนี่ย ก็จะไม่มีการเบียดเบียน นะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของพุทธศาสนาหรือแนวพุทธเนี่ยก็จะเป็นเศรษฐกิจแบบไม่มีการเบียดเบียนไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วย แล้วก็ เป็นเศรษฐกิจแบบเป็นปัจจัยเป็นเศรษฐกิจที่ เนื่องเกี่ยวข้องกับปัญญาต้องมีความรู้เข้าใจเกี่ยวกับ ชีวิตของตัวเองเป็นต้นว่าเราประโยชน์ของเราอยู่ที่ไหนการพัฒนาชีวิตความต้องการของชีวิตคืออะไรเป็นต้นนะ อันนี้อยู่ในเศรษฐศาสตร์แนวพุทธแล้วอะรวมแล้ว หลักการเหล่านี้ก็เรียกว่า เศรษฐศาสตร์ มัชฌิมา สายกลาง ก็คือมันจะพอดี มันจะมีตัวกำกับให้พอดี เศรษฐกิจแบบตะวันตกเนี่ยมันจะสุดโต่งได้ง่ายเพราะมันไม่มี ตัวกำกับ ที่จะมาดุลกันไม่อยู่ในระบบความสัมพันธ์ใช่ไหมมันเป็นเอกเทศมันแยกส่วนมันก็เลยไปสุดโต่งของมันอย่างที่ว่าเพื่อให้มีสิ่งเสพบริโภคพรั่งพร้อมเป็นต้นจบ แล้วชีวิตก็พลอยจบด้วยสังคมก็พลอยจบด้วยเลยนะ
ความเสี่ยงสูง
ดี ไหนฮะ
ความเสี่ยงสูง
เสี่ยงสูงบางทีสังคมมาจบที่มีสิ่งเสพบริโภคพรั่งพร้อมพอพรั่งพร้อมก็จบ นะจบเพราะตัวเอง ก็แย่ไอ้สังคมชีวิตมันก็มัวเมาหมกมุ่น แล้วก็ธรรมชาติก็จบเบียดเบียนธรรมชาติทำให้สิ่งแวดล้อมอยู่ไม่ได้ไปด้วยนะ ฉะนั้นระบบเศรษฐกิจของพุทธเนี่ยเป็นระบบเศรษฐกิจแบบระบบความสัมพันธ์ในเหตุปัจจัย ซึ่งมีการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันให้เกิดความพอดี เอ๊ะพอจะได้หรือยังล่ะพอจะเห็นนะฮะ
เห็นครับเห็นชัดเจน
เอาละ เลยพูดซะยาวเลย
ชั่วโมงครึ่ง
โอ้ชั่วโมงครึ่งอยู่เลยเนี่ย เอาละ
พักผ่อนเลย
นะ มีอะไรสงสัยไหมฮะไม่มีแต่ฟังทันหมดนะ
ฟังทัน
เข้าใจหมด มีอะไรถามก็ถาม
อ๋อ จริงๆก็มีอะ
ถามแบบสบายๆคุยกัน
คืออย่างนี้ถ้าเมืองไทยเราพัฒนาเศรษฐกิจแบบพุทธแล้วล่ะครับ
อ่า
แล้วคือเราก็อยู่กันเป็นสุขอะครับแต่เหมือนกับเศรษฐกิจทางตะวันตกอะครับเหมือนเขาเขาพยายามจะขยายแล้วก็
อ่า ครอบงำ มาครอบงำ
อ่าเพื่อจะให้พยายามจะให้คนทั่วโลก ใช้ระบบเดียวกับเขาอะครับ
อ่า
เหมือนกับเขาจูงเราวิ่งแข่งด้วยอะครับ
ครับ
อย่างนี้ถ้าเศรษฐกิจแบบพุทธเรา
อ่า
มันไม่มีความแข่งขันทางด้านวัตถุเนี่ยครับ
อ่า
มันอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เรา มีพัฒนาเทคโนโลยีได้ช้ากว่าเขาครับ
อ่า
ดังนั้นมันยังต้องพึ่งพาเศรษฐกิจข้างนอกอยู่บ้าง
อ่า อ่าอ่า
ถ้าถ้าเกิดฝรั่งเข้ามาจูงเราวิ่งแข่งเนี่ยเราจะต้องทำยังไงครับ
แม้คำถามนี้มีหลายแง่ดีครับท่านถาม คือมันต้องมองหลายขั้นเลยนะ คือไอ้ การแข่งขันเนี่ย มัน มีประโยชน์อย่างที่ว่าเมื่อกี้ วงเล็บสำหรับมนุษย์ที่มีกิเลส ใช่ไหมทีนี้ว่ามนุษย์ที่มีกิเลสเนี่ยถ้ามันไม่มีแข่งขันไม่มีสิ่งบีบคั้นไม่มีความโน้มเอียงที่จะเกียจคร้าน และตกอยู่ในความประมาทเมื่อคนมีความสุขหนึ่งนะนะมีความสุข สองมีความสำเร็จ ฉันเจริญก้าวหน้าดีแล้วนะ สาม พอใจภูมิใจตัวว่าดี จะโน้มเอียงที่จะประมาททันที เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเตือนไงพระสาวก โอ้มีคาถาพุทธภาษิตอะไรอะไรเยอะผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนี่ บอกว่าพระโสดาบันพระสกทาคามี เพียรปฏิบัติมาอย่างดีไม่ประมาทจนบรรลุธรรมพอได้เป็นโสดาสกทาคามี เกิดความพอใจแหมเราได้บรรลุธรรมขั้นนี้แหละ พอเกิดความพอใจเนี่ยมันเริ่มเฉื่อยทันทีเลยนะไอ้แรงเร่งที่มาเนี่ยมัน อ่อนลงเลย นี่คือความดีนี่ถ้าปฏิบัติแต่มันตั้งท่าทีผิดจะทำให้เกิดความประมาท หรือความสุขเนี่ยท่านลองหายทุกข์สิตอนทุกข์นี่ท่านถูกบีบคั้น ความทุกข์นี่นะ ความทุกข์นี่ประโยชน์อย่างหนึ่งคือมันบีบคั้นให้คนดิ้นใช่ไหม อ่ามันดิ้นเหมือนกับฝรั่งเนี่ยที่ทุกข์เพราะการแข่งขัน ก็ ระบบแข่งขันก็คือการเอาทุกข์มาบีบคั้นกัน ก็ให้คนดิ้นรน นี้ พอสุขนี่เจอเฉยทันทีแหละจะมัวเมาประมาท สำเร็จก็เหมือนกันเราทำอะไรเพียรพยายามจะให้สำเร็จ เร่งเต็มที่พอสำเร็จปั๊บเฉยทันที นั้นท่านจึงเตือนเสมอพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างในคาถาธรรมบทก็จะมีบอกว่า ถึงจะเป็นพหูสูตรถึงจะบำเพ็ญสมบูรณ์ด้วยศีลถึงจะได้ฌานสมาบัติถึงจะได้ความสุขที่เกิดจากเนกขัมมะถึงจะได้อย่างนั้นถึงจะได้อย่างนี้ตราบใดยังไม่ได้บรรลุ ความรู้แจ้งคืออรหัตผล อย่าได้นอนใจ นี่พระพุทธเจ้าตรัสนะแม้แต่เป็นอนาคามีในสูตรในคาถานั้นก็คือท่านเตือนพระอนาคามีเลยเตือนถึงอนาคามีมาตลอดหมด อนาคามีก็ยังประมาทได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า เน้นมากเรื่องความไม่ประมาท อันนี้ จึงได้ย้ำเมื่อกี้ไงบอกว่าทำไงจะให้คนไทยเนี่ย ทั้งที่ไม่มีความบีบการแข่งขันมาบีบคั้นเนี่ย จะไม่ประมาท ถ้ายังทำไม่ได้เราต้องใช้ระบบ ประสาน คือมนุษย์ที่มันมีกิเลสมาก ต้องหาทุกข์มาบีบคั้นบ้าง <laughs> ใช่ไหมนี่ใช่ไหมใช่ไหม ก็แต่ว่าเราทำอย่างฉลาดนะไม่ใช่ว่าจะไปแกล้งเขา เนี่ยมันต้องมีคือการแข่งขันเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปเลิกสิ้นเชิง และการแข่งขันเนี่ยไม่ใช่ดีโดยส่วนเดียวนะ ผมเคยยกตัวอย่างให้ฟังปัจจุบันเนี่ยขณะเนี้ย มหาวิทยาลัยบางแห่งเคยมีคุณภาพนักศึกษาอย่างดีเลยนะ เข้มข้นมาก ตอนนี้มันอยู่ในระบบแข่งขันไอ้ระบบแข่งขันนี่มันเชิงธุรกิจสูงนะมันไม่ใช่แข่งขัน ลอยๆด้วนๆนะตัดขาดมันแข่งขันหนักเชิงธุรกิจ ไอ้เชิงธุรกิจมันมุ่งกำไรสูงสุด ทีนี้ก็เกิดการตั้งสถาบันการศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยสถาบันอุดมศึกษาขึ้นมา และสถาบันเหล่านี้ก็หากำไรกันใหญ่ นะ มันกลายไปว่าสถาบันนี้ไม่ได้มุ่งที่คุณภาพคนแท้จริงแล้ว มันมุ่งที่เงินกำไร นี่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนี่เคยเข้มข้นในเรื่องกวดขันคุณภาพ แต่ว่าสำเร็จยาก ทีนี้สำเร็จแล้วเนี่ยมันก็ได้ใบอย่างเดียวกันใช่ไหมสำเร็จปริญญาขั้นนี้ตรี สำเร็จปริญญาขั้นนี้โทอันนี้ได้บัณฑิตอันนี้ได้มหาบัณฑิตอันนี้ได้ดุษฎีบัณฑิตเอก เออก็ได้เหมือนกันมหาวิทยาลัยหนึ่งก็ ง่ายเลย ก็มีวิธีการที่ว่าจะได้เงินมากๆกันแล้วกันนักศึกษา คุณภาพมีบ้างแต่ไม่ต้องมากนัก ก็สำเร็จกันเยอะเลยใช่ไหมมันก็ง่ายกว่า ตอนนี้คนที่จะอยากมาเข้ามหาวิทยาลัยที่ ยากกวดขันคุณภาพนี้เลยไม่ค่อยมา เพราะก็เลยไปกันมหาวิทยาลัยที่ให้ปริญญาง่ายๆนี่ระบบแข่งขันที่ทำให้สุดใช่ไหมคุณภาพก็เสื่อมนั้น การแข่งขันเนี่ยเราต้องดูและโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยเราต้องพูดให้ชัดว่าเป็นการแข่งขันเชิงธุรกิจมันไม่ใช่แข่งขัน ที่แท้นะเพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยมันก็ต้องจัดเกรด <laughs> จัดระดับขั้นด้วย เอาละครับเป็นเรื่องของการที่แข่งขันก็เราก็ต้องรู้ทันแล้วเรารู้ทันเราก็เอามาใช้ ว่าใช้อย่างไรจะฉลาดนะใช้อย่างรู้เข้าใจโทษท่านเรียกว่าให้รู้ทั้งคุณทั้งโทษ และทางออกที่ไม่ต้องขึ้นต่อโทษและคุณของมันของไอ้ส่วนเหล่านี้ที่มันยังมีแง่บกพร่องอยู่ถ้าเราหาทางออกที่มันไม่ต้องขึ้นต่อสิ่งที่มีคุณโทษปะปนกันอยู่นี้ได้เราก็ใช้วิธีของเราแต่ถ้าเรายังไม่พบเราก็เอามันมาใช้ประยุกต์บ้างนะแต่เราตระหนักอยู่ว่าจุดหมายของเราคืออะไรหลักการของเราคืออะไรใช่ไหม เราก็ไปได้ และ ขณะนี้ ระบบเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยมีความรู้ตระหนักมากขึ้น ฝรั่งเองก็หาทางออกอยู่นะว่าระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเนี่ย เถียงกันทะเลาะกัน <laughs> ว่ามีปัญหามากเช่นทำลายสภาพแวดล้อมเกิดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นต้นใช่ไหมอันนี้คือปัญหาที่เรียกว่าแทบจะจนปัญญาของระบบทุนนิยมเลย อ่าแล้วจะแก้ยังไงเขาก็หาทางออกอยู่เพราะฉะนั้นไอ้ทางเลือกในทางเศรษฐกิจเนี่ยเขายังต้องการอยู่ และตะวันตกเองนี่แหละจะมาสนใจเศรษฐศาสตร์แนวพุทธ เพื่อเป็นทางออกของเขาแต่ในขณะนี้เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเศรษฐศาสตร์แบบทุนนิยมของตะวันตกแบบที่เน้นการแข่งขันเน้นปัจเจกชนนิยมเนี่ยกำลังครอบงำโลกอยู่ เราอยู่ในกระแสนี้เราต้องไปกับเขาอย่างรู้ทันไม่ใช่ว่าอยู่ ปฏิเสธเคยบอกแล้ว ว่าเราต้องอยู่อย่างไม่ใช่ต้านกระแส เราทวนกระแสได้แต่อย่าไปต้านกระแสเข้าใจใช่ไหม ทวนกระแสได้แล้วเราจะมีกำลังเข้มแข็งขึ้นไป แต่เราอย่าไปต้านกระแสถ้าเราต้านกระแสเราพัง <laughs> เอาละครับนั้นเราเดินหน้าให้ถูกและเศรษฐศาสตร์แนวพุทธนี่การแข่งขัน ในการสร้างสรรค์การพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่การแข่งขันกับผู้อื่น การแข่งขันกับตัวเองในการสร้างสรรค์ ประโยชน์สุขเมื่อเรามีฉันทะมีความปรารถนาจริงๆเพื่อชีวิตที่ดีงามจะแก้ปัญหาของโลก เราเห็นอยู่ว่าโลกนี้กำลังมีปัญหาอย่างไร จะต้องพัฒนาเทคโนโลยีด้านไหน เราจะพัฒนาเทคโนโลยีที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยด้วย และเราจะมีกำลังใจด้วยศรัทธาด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นมีฉันทะจะทำเพื่อประโยชน์สุขแก่ชาวโลกทำไมพระพุทธเจ้าจึงเสด็จจาริกเดินทางด้วยพระบาทเปล่าได้วันหนึ่งต้องไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมทำได้เพราะมีฉันทะที่เคยบอกแล้วพระพุทธเจ้ามี พุทธธรรมอยู่ข้อหนึ่งในบรรดาสิบแปดข้อว่า นัตถิฉันทัสสหานิแปลว่ามีฉันทะไม่ลดถอยเลย พระพุทธเจ้ามีฉันทะไม่ลดถอยหมายความว่ามีมหากรุณาจะช่วยใครแล้วเนี่ยทำได้เต็มที่เลยไม่มีถอย ก็นี่ก็เหมือนกันเมื่อท่านมาปฏิบัติตามหลักเศรษฐศาสตร์แนวพุทธแล้วจิตใจท่านไม่ได้มุ่งเพื่อเห็นแก่ตัวแต่ท่านกลายเป็นว่าท่านมุ่งเพื่อประโยชน์สุขแก่ชีวิตแก่สังคมเต็มที่ ท่านก็เห็นอยู่ปัญหาสังคมมันเป็นยังไงท่านก็เห็นอยู่ว่าสังคมนี้ควรจะเจริญยังไงใช่ไหม ท่านก็พัฒนาเทคโนโลยีที่มันจะมาช่วยแก้ปัญหาชีวิตและสังคมแล้วก็สร้างสรรค์ชีวิตและสังคมแบบนั้นท่านก็เอาจริงเอาจังเต็มที่เหมือนกันถูกไหม อ่ามันก็ชนะได้นะใช่ไหมโดยที่เราไม่ต้องใช้ระบบแข่งขัน เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้แต่ท่านต้องพัฒนา ต้องปลุกกันจริงๆนะตอนนี้คนไทยมันไม่มีฉันทะไม่มี แม้แต่ว่าเห็นโทษคือหนึ่งก็ไป ตกเป็นทาสของตัณหาใช่ไหมพวกหนึ่งนี่ตกเป็นทาสตัณหาจนกระทั่งว่า สุขได้ยากทุกข์ได้ง่ายนี่ แล้วก็เป็นทาสของวัตถุฝากความสุขไว้กับสิ่งเสพบริโภค นะ หนึ่งก็ มีปัญหาอย่างเนี้ยตกเป็นทาสของตัณหา สองอีกพวกหนึ่งก็นึกว่ายังติดอยู่ในความคิดคือแยกไม่ออกก็นึกว่าด้วยตัณหานี่แหละจึงจะสามารถพัฒนาสร้างสรรค์ได้ อ้าวก็มองไม่ออกด้านหนึ่งก็เห็นว่าโทษมาจากตัณหาแต่ก็แยกไม่ออกว่า ไอ้ตัณหามาเกิดโทษอย่างไรก็กลายเป็นว่ายังเอาตัณหามาเป็นตัวล่อเป็นเครื่องมือที่จะ พัฒนาคน นะล่อเร้าคนแม้แต่ในการทำสิ่งที่ดีงาม เขาไม่รู้จักฉันทะเลย สังคมไทยขนาดนี้ไม่รู้จักฉันทะเลยเพราะนั้นจึงต้องปลุกต้องเร้าต้อง มา ให้ความรู้กันให้ชัดเจนนะ พื้นฐานก็ต้องเข้าใจแยกให้ได้ฉันทะกับตัณหาเนี่ย แต่ว่าอย่างท่านสิทธิปัญโยนี่แยกได้แล้วนะอ่าแม้แต่เรื่องความสุขก็ ถ้าเรารู้จักฉันทะนี่เราจะมีทางได้ความสุขเยอะแยะเลย นะแล้วค่อยพูดกันเรื่องนี้ เพราะฉันทะเป็นทางของความสุขมากมายหลายมิติ ไม่ใช่จำกัดอยู่แค่ได้เสพบริโภค แล้วก็นำไปสู่ความสุขที่เป็นอิสระด้วย เอาแล้วนะ ถ้าตอบท่านได้ยัง
ตอบแล้วครับ
ตอบได้แล้วนะเอาละฮะ